ครับวันนี้เรามาอยู่ใน Blox Fruit อีกกันอีกแล้ว อืมแหลกไม่ไม่หายเหมือนเคย แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาเก็บ เก็บเงินสุ่มผลแบบจริงจังอะนะเราก็จะเริ่มกันเลย โอเค ไม่มีอะไรมากหรอกคลิปนี้ก็แค่อยากอยากจะได้ผลผลใหม่เก็บใส่กระเป๋า ผลแสงมันก็ฟาร์มดีอยู่แล้วแหละ เจ้าไม่ใช่พี่คนนี้ครับ ผมรับ quest ใหม่ได้แล้ว นั่นก็คือ ไอ้พวก snowman นั่นเองอะนะ โอเค อ้ายขอ quest เนี่ยอ้ายขอ quest เนี่ย อ่าอ่า อ่า โอเคเขาให้ quest เราแล้วเราก็จะขึ้นไปเลย โจ้ จัดการตัวแรกเลยอย่างง่ายหน่อยจิ้วจิ้วนี่เน่นี่เน่ นี่เน่บอกไว้ก่อนเลยว่าอ้ายมาหนึ่งคน easy หนู ไปคนละครับ ไปอีกคนละครับ เปิดหาคีย์ด้วยครับ นี่เน่นี่เน่นี่เน่ นี่เน่นี่เน่ การกลับมากับ skin สุดเฟี้ยวของอ้ายนะ จะดังเป็นทั่วปัตตภี ตายซะ นี่แน่แตกหนึ่งสวยพีสวย ปิ้ว ยิงลำแสงแห่งดวงจันทร์ใส่ แล้วก็มาฟาดฟันต่อ ด้วยแสงที่เคลือบด้วยฮาคิ ซึ่งไม่รู้ว่าเคลือบได้ไง นี่ก็ฟันไปเลยฟัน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  ฟันฟันฟันโอเค เหลืออีกกี่ตัวเชฟโอ้โหสี่ห้าหกเจ็ดแปดเหลืออีกห้าตัว โอเคห้าตัว easy นุหนึ่ง สองอยู่ดีๆแหลกซะงั้นเกิดอะไรขึ้น โอเคไม่มีอะไรหรอก ฟัดโหมดละกัน โอเคสามตัวนี้เสร็จเป็นรายต่อไปของฉัน ตายซะ ปิ้ว โอเค ฟาดฝันฟาดฝัน ฟาดฝันฟาดฝันฟาดฝัน ตายให้หมด ปิ้วแล้วก็อีกตัวจิ้ม อีกตัวหนึ่ง เออภาพรู้สึกมันเป็นดินน้ำมันมากขึ้นแล้วไม่ได้ช่วยอะไรเลยโอ้ยไม่น่า คราวนี้เพื่อให้มันเสียเลือดน้อยมากที่สุด โอ้โห สามสิบเก้าโจมตีต่ำมาก โอเคเจ็ดแปดเหลืออีกเหลืออีกสองตัวครับทุกคนเหลืออีกสองตัวเหลืออีกสองตัวเหลืออีกสองตัวตายซะ ปิ้ว คอมโบกระจอกของคนไก่ๆรอมันมารวมกันแล้วก็กดแบบรัวๆจอสั่นนิดหน่อยเนื่องจากกดแรง ยาวโอเค level up เป็นร้อยหกแล้ว quest ใหม่พร้อมแล้ว Open your menu to find the next island มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ quest ใหม่หรอก มัน มันไม่ใช่ quest ที่เกาะใหม่หรอก มันเป็น quest ที่เกาะนี้เลยแหละ นี่นี่คืออะไร ฮึมป้ายประกาศจับเรา วู้ขึ้นเป็นพันเบรีแล้วครับ อืม ไม่ใช่ อืม บอกไว้ก่อนเลยว่าเราจะไม่ยอมเสียเงินไปกับดาบเนื่องจากเราจะมาสุ่มสุ่มฟรูดกันก็จะกดไปที่เยติเลยยืนยันครับได้หมื่นหนึ่งใช่ไหม เห็นไหม โชค บอกไว้ก่อนเลยว่าแม้จะเป็นเจ้าเจ้าถิ่นแถวนี้ลูกใครบ้านเกิดที่ไหนก็ไม่กลัวหรอกเนื่องจากผมมีผลแสงสุดตรึง ไปซะไอ้หนุ่มน้อย โอ้ไม่น้อยแล้ว หาย แล้วก็หนีโอ้โห easy หนูปิ้ว ไม่ตาย นี่เน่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  โอเคเกือบตาย ดีที่เราโหนมาตั้งแต่บ้านเกิด ตายซะไอ้หนุ่มโอ้ไม่ตาย นี่เน่ ไม่ตาย ให้อภัยผมเถอะครับผมจะไม่พูดย้อเย้ยอีกแล้วครับ ผมจะไม่พูดหมูยอกับอ้ายอีกแล้วครับ โอเคดูเหมือนมีโจรคนหนึ่งพยายามช่วย ฟิวนี่แน่หลบ ฟิว หายไปไหน หาย หาย อ๋ออยู่ข้างบน มาแล้วครับมาแล้วครับผมไม่กลัวหรอกครับผมไม่กลัวหรอกครับ โอเคเขายังไม่ตายนะครับทุกคน เราจะทำให้เขาตายให้ได้ นี่แน่ปิ้วอ่ะไม่ใช่เหรอ หายอีกแล้วโอ้ มาเลย ไม่ได้เรื่องเลยผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ที่ชอบ พี วี พี สมัยนี้ โอเคแล้วก็จะ อืมอยู่นิ่งๆก็จังหวะดีครับเออเออแหลก แหลกจริงๆเออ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 โอ้โหเกือบตายวู้ อ่ะเรียบร้อยครับเราตายโอ้ยังไม่ตาย ออกไป นี่ก็จะมายุ่งอยู่แล้วเรียบร้อยเสียร้อยสิบค่าหัว อือหือรู้สึก รู้สึกร้อนแรงมากวันนี้ ร้อนดูดู ดูก็รู้เหงื่อไหลเป็นน้ำตกเลย โอเคขึ้นไปใหม่ น้อยนายบังอาจทำฉันใน ในร่างปลอมได้ยังไง ฉันไปเป็นโฮคาเงะมาแล้วรู้วิธีการแยกร่าง เอาหาย แปลกเนาะ โอ้ยแล้วทีนี้มันก็จะรีเลือด แล้วเราก็ต้องไปตีใหม่แล้วนี่จะแหลกอะไรกันนะกันนะเนี่ยว้า โอเค หายแหลกแล้ว เออ ต้องตีใหม่หมดเลยอ่ะโอ้โหอ๋อนี่นี่นี่ อ้อยรีเลือดยังอ้อย เฮ้ยน้ำบอกด้วยอ๋อตัวนี้นี่ อ้าวอ้ายหายอ้ายหายแล้วอ้าย ชีหายแล้วอ้ายอ๋ออยู่นู่นยังรอ เลือดรีใหม่หมดเลยอ้า ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร นี่ บอกก่อนเลยว่าผมมาตึงครับอ้าวไม่ตึงแล้วครับไม่ตึงแล้วครับ โอเคขอสคิปไปเลยตอนที่ฆ่าไอเยติตัวนี้ได้นะครับ โอ้ตอนนี้เราก็สามารถจัดการมันแล้วได้นะก็เช้าเลยหลังจากที่จัดการมัน โอเคแต่เงินเราก็น่าจะพอสำหรับการสุ่มผลแล้วนะ เราก็จะไปสุ่มผลกันเลย ถ้ามันไม่ได้ก็มาฟาร์มใหม่แค่นั้นแหละ เอา อ่าท่าเรืออยู่ไหนล่ะเนี่ยเฮ้ ข้างหลัง ไปกันเลย เราไปกินกันเลย เอาข้าวหัวใครมาเนี่ยโอ้ เอ็ดมิงนี่ยังไง รู้แล้วทำไมเราสู้กับมันไม่ค่อยสูสี แต่ลืมอัพค่าพลัง ขออัพค่าพลังสักครู่ดูซิว่าเราจะได้อะไร เราไปกันเลยเจ็บโอเค มา เอ้ยไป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 บอกไงไอ้อยู่ไหน อืม ตรงไปเหรอ น่าจะใช่ เจนนั่นนั่นนั่นพุ่งไป พุ่งไปแบบดาวหางที่กำลังตกลงมาหน้าโลก อืมนั่นไงนั่นไง โอเคแล้วก็จะไปกันเลย อ่านั่นนั่นนั่นโอ้มีคนใช้ผลแสงเยอะเหมือนกันนี่ โอเค เดินไปแบบชาวจีน ชิงชงชงชิงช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 งอ้าวบุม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  โอเค ตอนที่ผมเล่น blox fruit ใหม่ๆ ผมเห็นไอ้นี่เป็นเรือรบตลอดเลย และตอนนี้ก็ยังเห็นอยู่ โอเคไอ้ไอ้สมผลนี่ไอ้สมผลนี่ ไหน แว่สมผลได้แล้ว ซูมไปเลยครับ คุณต้องการซื้อผลไม้แบบศูนย์ physical สำหรับ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ซื้อด้วยความเสี่ยงของคุณเองไม่มีการคืนเงิน โอเค ไม่เป็นไร ผลดีอยู่ ผลดีอยู่ เอาใส่กระเป๋าได้ โอเค จัดเก็บ อู้เราได้ผลดีนะเนี่ย อืม ตึงจัดอะครับนอนๆโอเค เอ้ย ตึงจัดอะครับพี่ปี้ โอเค พูดแบบนี้ดีถึงจะถูก โอเค แล้วผลที่เราได้ก็เป็นผลที่ดีนะครับ คลิปก็เลยไม่ดำเนินการต่อ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อติดตามเราก็เพื่อให้คลิปคลิปใหม่ ๆ ที่เราลงเนี่ยมันไปบอกเองนะครับ หรือถ้าชอบมากๆก็กดให้หมดเลยอะนะ โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปสั้นๆนะ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ Goodbye and thank you sister.